ตัวนิดเดียวครับนะผมให้ดูตัวมันขนาดไหนครับประมาณครับ นี่ครับ เท่าหนึ่งข้อนิ้วก้อยของผมผมเป็นคนมือเล็กนะครับ แล้วคิดดูว่าเหยื่อตัวมันเล็กขนาดไหนครับ สเปคของมันก็เบ็ดสองทางครับตัวนี้เป็นเบ็ดเบอร์สี่ครับแต่ผมรับประกันได้เลยครับว่าชุดเบ็ดจากค่ายนี้ครับ แข็งโป๊กนะนะ ชุดใบหลิวครับเป็นใบคอครับสองใบใบดัดหนึ่งใบครับ แล้วก็ ใบทรงใบไม้ครับหนึ่งใบนี่ดีครับนะนะปลาช่อน short body ตัวประมาณสักสองขีดสามขีดครับกับเหยื่อตัวนี้ครับนะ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 ดู Gen X ครับ สองจุดแปด เซนตัวนี้เป็นสี Metallic Color ครับเป็นเหยื่อตัวล่าสุดเอ่อจากค่าย Fishing Easy นี่นะนะ ตัวที่สอง มาแล้วกับเหยื่อ ตัวเดิมครับนี่นะนะเต็มคำเหยื่อตัวเล็กครับประโยชน์ของมันนี่แหละครับ ดีที่สุดคือเข้าไปอยู่ในปากในคอนี่แหละครับ แล้วพอเข้าไปอยู่ด้านในแล้วครับ พื้นที่ที่ตัวเบ็ดมันเปิดแล้วจะเกาะครับมันเยอะมากครับนะตัวนี้ Gen X สองจุดแปด เซนครับ เหยื่อตัวใหม่จากค่าย Fishing Easy ครับ นี่เลยครับนะนะไซส์พอๆกันหมดเลยครับวันนี้พยายามอยากจะหาตัวใหญ่ๆครับ เพื่อทดสอบเหยื่อตัวนี้ดูครับเนี่ยครับ เป็นเอ่อ Gen X Mini ครับ สองจุดแปด เซนครับเหยื่อตัวใหม่จากค่าย Fishing Easy ครับ นะ นี่ไงเหยื่อตัวเล็กๆ เนี่ยเลาะริมแบบเนี้ย เดี๋ยวก็สวบ นั่นไงนั่นไงนะนะ นี่ไง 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 สวัสดีนะครับสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็เจอเจอกันอีกหนึ่งคลิปครับกับผมนัทเต้นครับจากช่อง NATCHA FISHING Channel ครับ วันนี้ผมเดินทางถึงหมายแล้วครับนะถึงเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงตรงครับนะ <laughs> เวลาช่วงนี้กับการล่าปลาช่อนครับ ไม่ง่ายแล้วนะแดดแรงมากครับเดี๋ยวผมให้รับชมสภาพหมายครับนะวันนี้ผมมาแล้วผมรู้สึกโชคดีมากเลยนะนะดูด้านหลังด้านหลังผม ฝั่งด้านนู้นครับ นะนะเห็นฮีโร่ของเราไหม รถแบ็คโฮครับกำลังลอกอยู่หมายนี้ผมเคยเข้ามาแล้วแหละครับแต่ไม่ได้เข้ามาประมาณสักสองเออไม่ได้เข้ามาประมาณสักสองอาทิตย์แล้วครับ วันนี้ก็กลับมาทำคลิปให้นานาได้รับชมนะครับเดี๋ยวให้รับชมสภาพหมายโดยรอบครับนี่ครับนานา ที่เห็นกันอยู่เนี่ยครับด้านนู้นด้วยครับ มันจะเป็นเอ่อจุดที่เอ่ออยู่ติดกับบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยผากครับ น้ำมันน่าจะผ่านมาจากเอ่อตัวสปริงเวย์ครับแล้วตรงนี้ก็เป็น เป็นเอ่ออารมณ์คล้ายๆกับพวกฝายครับ เดี๋ยวพานานาเดินตีเรื่อยๆครับ วันนี้ก็มีเหยื่อทีเด็ดครับนานาแต่ไม่รู้ว่าเด็ดหรือเปล่าใช้ครั้งแรกเหมือนกันครับกับเหยื่อจากค่าย Fishing Easy ครับ เป็นเอ่อ Gen X ตัวใหม่ครับ ตัวนี้เป็น Gen X Mini ครับขนาด สองจุดแปด เซน เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะเจ๋งหรือเปล่าครับนานาเดี๋ยวก็รายละเอียดก็ระหว่างในคลิปแล้วกันครับ โอเคครับก่อนจะไปรับชมก็ฝากนานะกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนานะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับโอเคครับนานะเราไปลุยกัน ไป มาแล้วนะเดี๋ยวรับชม item เด็ดของเราก่อนดีกว่าครับเป็นเหยื่อตัวใหม่จากค่าย Fishing Easy ครับตัวนี้ครับต้นแบบมันก็มาจากตัว Gen X เอ่อขนาด สามจุดสอง เซนครับ ตัวนี้ย่อขนาดมาเป็น สองจุดแปด เซนครับนานะดูดิ นี่ ตัวนิดเดียวครับนานะผมให้ดูตัวมันขนาดไหนครับประมาณครับ นี่ครับ เท่าหนึ่งข้อนิ้วก้อยของผมผมเป็นคนมือเล็กนะครับ แล้วคิดดูว่าเหยื่อตัวมันเล็กขนาดไหนครับสเปคของมันก็เบ็ดสองทางครับตัวนี้เป็นเบ็ดเบอร์สี่ครับแต่ผมรับประกันได้เลยครับว่าชุดเบ็ดจากค่ายนี้ครับ แข็งโป๊กนะนะ ชุดใบหลิวครับเป็นใบคอครับสองใบใบดัดหนึ่งใบครับ แล้วก็ ใบทรงใบไม้ครับหนึ่งใบก็ต้นแบบมันมาจากตัว Gen X สามจุดสอง เซนแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันสิว่าตัวนี้มันจะเด็ดหรือเปล่าครับ สำหรับปลาใหญ่ครับ ปลาเล็กมันเก็บได้แน่นอนครับเพราะว่าขนาดของตัวเบ็ดนะครับ มันเล็กลงครับขนาดเบ็ดเบอร์สี่ครับ เพราะว่ามันต้องให้ได้ balance กับตัวเหยื่อด้วยครับขนาด สองจุดแปด เซน แล้วก็นานาไม่ต้องกลัวนะครับว่ามันจะตีไม่ออกครับ ผมลองหวดดูแล้วครับนานา ทำระยะได้กับเหยื่อปกติเลยครับน้ำหนักอยู่ที่ประมาณห้ากรัมครับนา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 ดูดิ ตัวนี้เป็นตัวสีเงินครับ metallic color ครับ ตาแดงๆแต่ผมว่า ตัวประโยชน์ของมันครับสำหรับตัว Gen X นะครับต้นแบบของมันก็อย่างที่รู้ๆกันครับ กัดเสร็จเบ็ดพลิกแซบครับนะนะวันนี้ผมมาผมโชคดีครับนะนะเห็นฝั่งด้านนู้นไหมครับก่อนหน้านี้มันตีไม่ได้ครับ พอดีฮีโร่ของเราครับ ลอกบริเวณขอบขอบ ร่องนี้ออกไปแล้วครับแล้วเดี๋ยวเดินตีไปเรื่อยๆครับกับจุดนี้ครับจุดนี้ถ้าเกิดนะนะอยากมาครับคือ ผมแจ้งพิกัดให้แล้วกันมันอยู่ตรงวงเวียนหมู่บ้านยางชุมครับ อยู่ติดกับอ่างเก็บน้ำ ห้วยผาครับตรงนี้เป็นในส่วนของอำเภอท่ายางครับจังหวัดเพชรบุรี ตรงนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณลุงผู้ใหญ่ครับที่อยู่แถวนี้ครับคือให้ตกได้ครับไม่มีปัญหาเพราะว่าเข้ามามันก็อาจจะมีพื้นที่ส่วนบุคคลด้วยนะนะเห็นไหมเขากำลังก่อสร้างอยู่ตรงนี้เป็นจุดแคมปิ้งครับ คือก็จะทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนี่แหละครับพอดีลุงผู้ใหญ่บอกว่าฝากโปรโมทให้หน่อยนะนะท่านไหน ว่างๆก็ผ่านมาแถวๆเพชรบุรีครับ หมู่บ้านยางชุมครับ อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีอยู่ตรงวงเวียนเลยครับนะนะ ไปนะนะเราไปโซ่กันเดี๋ยวเล่นบริเวณจุดนี้ก่อนรอบที่แล้วเข้ามา สามตัวเลยครับเหลี่ยมนี้ ไปไม้แรก ดูซิเป็นยังไง โหนะนะดู ผมบอกแล้วว่าผมลองดูแล้วน้ำหนักมัน สบายสบาย แล้วเราไปดูกันอีกทีว่าเวลาปลากัดแล้วจะเป็นยังไง แต่ผมบอกได้เลยครับ จากประสบการณ์ของผมครับ เหยื่อตัวเล็กๆครับลดอาการความระแวงของปลาได้แน่นอนครับ เนี่ยนะนะผมหวดไปว่าเบาๆอ่ะ น้ำหนักโคตรดีอ่ะ ห้ากรัม ยังไงก็โดนครับวันนี้ โอ้โหตีขึ้นฝั่งกระเด้งลงน้ำเป็นไงวันนี้มากับดวงล้วนๆ บวกกับฝีมือที่มีอยู่นิดหน่อย เหลี่ยมมันจะเปิด แต่ผมต้องเอ่อมายืนตากแดดนิดนึง เนี่ยเลาะลิงแบบเนี้ย เดี๋ยวก็สวบ นั่นไงนั่นไงนะนะ นั่นไง นั่นไงนะนะ นั่นไง เหลี่ยมเนี้ยมันเด็ดจริง เฮ้ยมานี่ก่อนเร็วแต้มแรกเจิมเหยื่อหน่อย มานะนะเรามาดูตัวปลากัน สักครู่นะครับนะนะ นี่เดียวครับนะนะปลาช่อน short body ตัวประมาณสักสองขีดสามขีดครับกับเหยื่อตัวนี้ครับนะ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 ดู Gen X ครับ สองจุดแปด เซนตัวนี้เป็นสี Metallic Color ครับเป็นเหยื่อตัวล่าสุดเอ่อจากค่าย Fishing Easy ครับ ตัวนี้ผมว่านานะทักเข้าไปในเพจน่าจะมีจำหน่ายแล้วล่ะครับเพราะว่า คือความจริงแล้วคือค่ายตั้งใจจะเปิดขาย ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้วครับพอดีมันยืดเยื้อมานิดนึงครับ รอ test ให้จบครับกับเหยื่อตัวนี้ครับตอนนี้ทักเข้าไปในเพจน่าจะมีจำหน่ายแล้วครับแต่แพ็กเกจน่าจะยังไม่เสร็จครับ ถ้านานะท่านไหนรีบก็ จัดได้เลยครับนะนะ นี่ครับ ตัว Gen X Metallic Color ครับ สองจุดแปด เซน แต้มแรกมาแล้วไปนะนะเราไปลุยกันต่อบอกแล้ววันนี้ มากับดวงมาถึงก็เจอฮีโร่ของเรานู่นครับ แบ็คโฮครับ กำลังจัดพื้นที่ให้เราอยู่ แล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับนะนะ เนี่ยครับ Gen X กัดเสร็จเบ็ดพลิก-แซ่บครับนะนะ โอ้ยติดทางมะพร้าวเนี่ย ไม่งั้นนะเหลี่ยมโคตรสวยอะ มองไม่เห็น โหอันนี้ปลาเข็มแล้วแหละ ปลาเข็มไล่เหยื่อ ตีเสร็จแล้วก็ต้องนั่งเพราะผมมองไม่เห็นเหยื่อ แต่ข้างหน้ามันโคตรน่ากัดเลย นี่ไง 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 ต้องนั่งต้องนั่งถึงจะเห็น พุ่งออกมาจากข้างตลิ่งครับนะ โอ้โหเริ่มขยับไซส์มาแล้วนานามาดูดิว่าเหยื่อตัวเล็กๆอะ ปลาช่อนตัวเกือบครึ่งโลก็ ไม่รอด นะเรามาดูตัวปลากัน ตรงนู้นนะด้านหน้านะมันสวยมากเลยนะแต่มองไม่เห็นครับมันติดทางมะพร้าวที่ยื่นลงมาเนี่ย พอตีเสร็จต้องนั่งครับ พุ่งออกมาจากด้านข้างตลิ่งสวบเลยนี่นะนะ ตัวที่สอง มาแล้วกับเหยื่อ ตัวเดิมครับนี่นะนะเต็มคำเหยื่อตัวเล็กครับประโยชน์ของมันนี่แหละครับ ดีที่สุดคือเข้าไปอยู่ในปากในคอนี่แหละครับ แล้วพอเข้าไปอยู่ด้านในแล้วครับ พื้นที่ที่ตัวเบ็ดมันเปิดแล้วจะเกาะครับมันเยอะมากครับนะตัวนี้ Gen X สองจุดแปด เซนครับ เหยื่อตัวใหม่จากค่าย Fishing Easy ครับ ตัวเบ็ดเบอร์สี่ครับตัวนี้เดียว แต่เอาปลาอยู่แน่นอนครับเนี่ยขยับไซส์ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูกันถ้ามีโอกาสได้ตัวสักโลอะไรเงี้ยครับตัวใหญ่ๆครับดูซิว่าจะเอามันขึ้นได้หรือเปล่าเพราะว่าเหยื่อตัวมันเล็กครับ แต่ผมว่าถ้าเกิด ลองให้มันให้มันกัดอย่างเดียวแล้วครับ เดี๋ยวจัดให้ครับนะ โอเคครับไปดูกันต่อครับนี่ครับ Gen X สองจุดแปด เซนครับเหยื่อตัวใหม่จากค่าย Fishing Easy แต้มที่สองของผมมาแล้วไปจั่วกันต่อเลยครับนะ นะผมว่าจะต้องย้ายหมายแล้วแหละอาจจะต้องรออาทิตย์หน้าครับเพราะว่าเนี่ย ลอกบริเวณนี้แหละน่าจะเอาขึ้นหมดนะครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูอาทิตย์หน้าแล้วกันครับเพราะว่าตกไม่ได้แล้วแหละปลาน่าจะตื่นแล้วน้ำมันขุ่นเลยเสียงดัง เดี๋ยวเราขยับย้ายใหม่นะครับ พุ่งมาสวบ เฮ้ยอย่าดิ้นอย่าดิ้นแรงโหวิ่งปื๊ด หมายจะแตกเรื่องของเรื่อง วิ่งย้อนมานี่เลย โหเหลี่ยมเดิมอีกแล้ว จากรอบที่แล้วเลยนี่ มาอีกหนึ่งตัวครับนะ นี่เปลี่ยนสีอีกเหรอ เป็น Gen X สองจุดแปด เซนครับ Gen X mini mini กระทัดรัด นี่ครับนะนะ เปลี่ยนมาใช้เป็นสีมะม่วงมะม่วงสุก นี่ ปลาไซส์ลักสองสามขีดครับ กับ Gen X mini ครับ สองจุดแปด เซน ตอบโจทย์ ปลาช่อน ปลาเกลือ โอเคไว้นะไปลุยกันต่อที่แต้มที่สามของวันแล้ว แดดโคตรร้อนเลยนะ Gen X ครับ สองจุดแปด เซนจากค่าย Fishing Easy ตามมาเลย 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 อุ้ยยังอยู่ยังอยู่นึกว่าหลุดหยอดหลุมหยอดหลุม รอบที่แล้วหลุมนี้ไม่ได้ตัว เฮ้ยมานี่ ไม้เดียวเลย นี่ ผอมไหมอ่ะ โอ้ไม่ผอมครับ นี่หยอดลงไปครับนะฮะ พุ่งตามไปจากด้านซ้ายมือเลย ไม้หนึ่งตัวกับ Gen X Mini สองจุดแปด เซน นี่เลยครับนะนะไซส์พอๆกันหมดเลยครับวันนี้พยายามอยากจะหาตัวใหญ่ๆครับ เพื่อทดสอบเหยื่อตัวนี้ดูครับเนี่ยครับ เป็นเอ่อ Gen X Mini ครับ สองจุดแปด เซนครับเหยื่อตัวใหม่จากค่าย Fishing Easy ครับ หยอดหลุมด้านนี้นะนะ หลุมสวยๆรอบที่แล้วก็มาครับแต่หลุมนี้ไม่ได้ตัว วันนี้มาตีไม้เดียวเลย เรียบร้อยสิครับ Gen X ครับ สองจุดแปด เซนครับ กัดเสร็จเบ็ดพลิก-แซ่บดีครับนั่นนะ ไปลุยกันต่อครับ หมายที่ต้องใส่เพิ่งโดนไปบาดๆครับผมเพิ่งมาถึงเหมือนกันดูรอยเท้า ยังสดใหม่อยู่เลย ไม่เป็นไร มันอาจจะชอบเหยื่อผมก็ได้ ห่าเอ้ย อยู่ตรงนี้นะ ตรงลูกมะพร้าวนะนะ มีคลื่นมีคลื่น เฮ้ยนี่ไง นี่เฮ้ยโอ้โห มันอาจจะชอบเหยื่อผมก็ได้มันกัดแบบจริงใจมากเลย ปลาหมายนี่โอ้ยนั่นขึ้นน้ำอยู่นั่น เอาใหม่ดิ นี่รอยคนยืนยังใหม่ๆอยู่เลยครับ นะ นี่ไงเหยื่อตัวเล็กๆปลามันก็จะระแวงน้อยแล้วโอ้ตัวใหญ่ด้วยนะ วิ่งตามมานี่เลย โอ้โห กัดโคตรไกล ใสเบอร์เริ่มนะนะ โอ้โหแต่มันผอมอ่ะ โอ้โหนะนี่ใกล้เคียงโลนี่ถ้ามันอ้วนๆเนี่ย นะมาดูตัวปลา นู่น เหยื่อ สองจุดห้า เอ่อ สองจุดสองจุดแปด เซนครับน้ำหนักห้ากรัม ตีนู่นนะครับสามสิบเมตรน่าจะมีอยู่ครับ กัดโคตรไกลเลยนะนะมาดูตัวปลา ตัวนี้อาจจะได้ปล่อยแหละ โหถ้าไม่ผอมนี่ถึงโลแล้วเนี่ยว่าแล้วนะนะ ตอนกัด ใหญ่ครับ แต่ใหญ่จริงเลยครับแต่ตอนเก็บสายมาครับคือไม่สู้เลยเนี่ยนะนะดูดิ มันผอมอะเหมือนกับมันไม่ผอมนี่ใกล้เคียงโลครับ กับเหยื่อตัวนี้ครับวันนี้ เป็นเอ่อ Gen X สองจุดแปด เซนครับเหยื่อตัวใหม่จากค่าย Fishing Easy ครับนู่นกัดอยู่ด้านนู้นครับ ชิดตลิ่งด้านซ้ายมือครับ กัดโคตรไกลอ่ะเหยื่อ สองจุดแปด เซนครับน้ำหนักห้ากรัม ไม่ใช่ว่าจะตีไม่ไกลนะครับนะ ตีปกติเหมือนเหยื่อ หกเจ็ด กรัมครับ นี่ครับนะนะ Gen X ครับ เป็นเหยื่อตัวใหม่จากค่าย Fishing Easy ครับ สองจุดแปด เซนครับ Gen X Mini กัดเสร็จเบ็ดพลิก-แซ่บครับนะนะ เดี๋ยวตัวนี้ผมปล่อยมันไปครับผอมจัดดูดิ นี่นะโอ้โห แมลงดีตอนนี้ เมื่อกี้ไม่เห็นสู้นี่ดู นี่ถ้าตัวมันสมบูรณ์นี่เป็นโลครับ ตอนนี้ถ้าเป็นลมเลยผมอะ <laughs> มันผอมเกินไป กลับไปเจริญเติบโตนะไอ้น้อง ไปละ